สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อก้าวครับ
ห้องไหนคะ
ห้อง6ครับ
วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่และหมดไปกับอะไรบ้างคะ
วันนี้ใช้เงินไป50 บาทครับหมดไปกับการ ซื้อข้าวกินกับน้ำครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
เฟสค่ะ
วันนี้คุณได้เงินมากี่บาทครับ
100 บาทค่ะ
ได้ไปกับอะไรบ้างครับ
ซื้อข้าวซื้อขนมแล้วก็ซื้อน้ำค่ะ
ครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจักรีครับ
อยู่ห้องไหนคะ
6/5ครับ
วันนี้ใช้ตังค์ไปกี่บาทและหมดไปกับอะไรบ้างคะ
50 บาทครับหมดไปกับอาหารกลางวันครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟครับ
อยู่ห้องอะไรครับ
อยู่ห้อง6/5ครับ
ใช้เงินหมดไปเท่าไหร่ครับ
100 บาทครับ
ใช้เกี่ยวกับอะไรครับพี่
ซื้อข้าวขนมน้ำครับผม
โอเคครับพี่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ครับ
อยู่ห้องไหนคะ
ห้อง6/5ครับ
วันนี้ใช้ตังค์ไปกับอะไรบ้างหมดกี่บาท
ซื้อขนมหมด50 บาทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีแฟนไหมครับ ชื่ออะไรครับ
เอครับ
อยู่ห้องอะไรครับ
ห้อง6ครับ
วันนี้ใช้เงินไปกี่บาท
31 บาท
ใช้เงินซื้ออะไรบ้างครับพี่
ข้าวมันไก่แล้วก็น้ำเปล่าครับ
โอเคครับพี่ครับครับชื่ออะไร
ชื่ออ้ำค่ะ
อยู่ห้องไหนครับ
2/2ค่ะ
วันนี้ใช้เงินหมดบาทครับ
86 บาทค่ะ
อ๋อใช้เงินซื้ออะไรครับ
ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ซื้อขนมค่ะ
โอเคชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงครับ
อยู่ห้องอะไรครับ
2/5ครับ
วันนี้ใช้เงินหมดกี่บาทแล้ว
ใช้ไป30ครับ
ซื้ออะไรบ้างเนาะ
ซื้อข้าวครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อาลี
อยู่ห้องไหนคะ
ห้อง6ค่ะ
วันนี้ใช้เงินไปกี่บาทแล้วคะ
100ค่ะ
หมดไปกับอะไรเหรอคะ
กินข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ครับ
อยู่ห้องไหนคะ
ห้อง4ครับ
วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่และหมดไปกับอะไรคะ
หมดไปกับข้าวครับใช้ไป50 บาทแล้วครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อทะเลครับ
อยู่ห้องไหนคะ
ห้อง4ครับ
วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่และหมดไปกับอะไรคะ
หมดไปกับขนมครับหมดไป60 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อปืน
อยู่ห้องไหนคะ
อยู่ชั้น3
ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว
60
ใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
ซื้อข้าว กับน้ำ
ขอบคุณค่ะวันนี้ใช้ตังค์ไปกี่บาทแล้วคะ
50 บาทครับ
หมดไปกับอะไรคะ
กับข้าวแล้วก็น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแดนครับ
อยู่ห้องไหนคะ
6/2
วันนี้ใช้เงินไปกี่บาทแล้วคะ
20 บาท
หมดไปกับอะไรเหรอคะ
25ครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งครับ
อยู่ห้องไหนคะ
ห้อง2ครับ
วันนี้ใช้เงินไปกี่บาทแล้วคะ
50 บาทครับ
หมดไปกับอะไรคะ
ขนมครับ
ขอบคุณค่ะ เอาตังค์มาโรงเรียนวันนี้กี่บาท
100ค่ะ
ใช้กับอะไรแล้วบ้าง
ซื้อน้ำซื้ออาหารค่ะ
안녕하세요ชื่ออะไรคะ
ชื่อครีมค่ะ
อยู่ห้องไหนวันนี้เอาตังค์มากี่บาท20 บาทซื้อกับอะไรบ้างแล้วบ้างคะ
พูดเล่นค่ะมา50 บาทค่ะ
ใช้กับอะไรบ้าง
กินข้าว25ค่ะ ซื้อน้ำอีก25ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุชัยนันท์จันทาค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
6/2ค่ะ
เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
100 บาทค่ะ ใช้ไปกับค่าอาหารกลางวันค่ะ แล้วก็ขนมต่างๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะอยู่ห้องไหนคะ วันนี้เอาเงินมาเท่าไหร่คะ แล้วก็ใช้ไปกับอะไรบ้าง
เอาเงินมา100ค่ะไปซื้อกับข้าวแล้วก็น้ำเปล่า
ขอบคุณค่ะอยู่ห้องมไหนคะ
2/4ค่ะ
เอาตังค์มากี่บาทแล้วใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
ตังมา 100 บาท ซื้อก๋วยจั๊บซื้อน้ำเยอะแยะมากค่ะ
ขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะมุกค่ะอยู่ชั้นไหนคะ2/4ค่ะ เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทแล้วใช้ไปกับอะไรบ้างคะเอามา100 บาท
ซื้อขนมค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
เอาตังมาโรงเรียนวันละ100 บาทค่ะ แล้วก็ซื้อขนม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะน้องทัพทิมค่ะอยู่ห้องไหนคะห้อง 5ค่ะ เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
50 บาทค่ะ
ใช้ไปกับอะไรบ้าง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชื่ออะไรคะอยู่ห้องไหนคะน้องเอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
50 บาท
ใช้ไปกับอะไรบ้างอยู่ห้องไหนคะ เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
เอาตังค์มาวันละ40ค่ะ ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายชุติพันธ์
อยู่ห้องไหนคะ
ห้องครับ
เอาตังค์มาโรงเรียนกี่บาทและใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
วันละ60 บาทค่ะใช้ซื้ออาหารค่ะแล้วก็ขนม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้อง 5ค่ะ
ใช้เงินไปกับอะไรบ้างคะ
วันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ที่ทำนำข้อมูลที่เราไปสำรวจมาทั้งหมด 30 คน ได้แล้วมาบวกกันทั้งหมดได้ 1,982 บาท และเอามาหารส่วน 30 ได้ 66.06 และนำมาทำกราฟเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นส่วนๆ